คุณเคยสงสัยไหมว่าซูชิที่เรากินกันวันนี้มีประวัติความเป็นมายาวนานแค่ไหน ทำไมปลาดิบกับข้าว ถึงกลายมาเป็นอาหารที่โด่งดังไปทั่วโลก แล้วรู้หรือเปล่าว่าซูชิเริ่มต้นจากอะไร ถ้าคุณคิดว่าซูชิเป็นเพียงข้าวหน้าปลาดิบ คุณอาจจะกำลังพลาดเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ไป ก่อนจะไปรับชมเรื่องราวของซูชิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เราต้องย้อนเวลากลับไปในศตวรรษที่ แปด ที่อาณาจักรญี่ปุ่น ได้รู้จักกับวิธีการถนอมอาหารจากประเทศจีน Narezushi คือชื่อของเทคนิคการหมักปลาและข้าวเพื่อถนอมอาหาร ซึ่งใช้การหมักแบบเดียวกับการทำกิมจิหรือปลาร้าในบ้านเรา แต่นี่ไม่ใช่ซูชิที่เรารู้จักในปัจจุบันนะ Narezushi ถูกนำมาใช้ในช่วงเวลาที่การถนอมอาหารเป็นสิ่งจำเป็น ปลาและข้าวจะถูกหมักไว้ในถังไม้เป็นเวลาหลายเดือน จนได้รสเปรี้ยวและเค็มที่เข้มข้นหลังจากหมักเสร็จผู้คนจะทิ้งข้าวและกินแต่เนื้อปลาเพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ซูชิกลายเป็นอาหารที่โดดเด่น คือช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก ในยุคเอโดะ ซูชิเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากอาหารหมักดองเป็นอาหารสด นี่คือการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนข้าวจากสิ่งที่ถูกทิ้ง กลายเป็นส่วนประกอบสำคัญในเมนู การถือกำเนิดของนิกิริซูชิหรือซูชิแบบที่เรารู้จักในปัจจุบัน เกิดขึ้นจากความสะดวกสบายและความต้องการของคนเมืองใหญ่ ชาวเอโดะต้องการอาหารที่พกพาสะดวกอิ่มท้อง และไม่ต้องใช้เวลานานในการทำ ซูชิในยุคนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพ่อค้าขายอาหารข้างทาง โดยจะใส่ปลาดิบบนข้าวที่ปรุงด้วยน้ำส้มสายชู แต่การเดินทางของซูชิไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ญี่ปุ่น เปิดประเทศ และติดต่อกับชาวต่างชาติ ทำให้วัฒนธรรมซูชิเริ่มขยายออกไปยังโลกตะวันตก ซูชิกลายเป็นอาหารที่แสดงถึงความเรียบง่ายและความใส่ใจในรายละเอียด ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ซูชิเริ่มได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของซูชิรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่าแคลิฟอร์เนียโรล การพัฒนานี้เกิดจากการผสมผสานรสชาติ และวัตถุดิบในแบบที่เหมาะสมกับรสนิยมของชาวอเมริกัน แคลิฟอร์เนียโรลมีลักษณะเด่นที่ไม่ใช่การใช้ปลาดิบแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น แต่เลือกใช้วัตถุดิบอย่างอะโวคาโดและปูอัดแทน ซึ่งอะโวคาโดให้ความนุ่ม และรสชาติครีมมี่ คล้ายกับเนื้อปลาดิบ ขณะที่ปูอัดมีรสชาติที่เข้าถึงง่ายและปลอดภัยกว่า การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ซูชิเข้าถึงคนที่ไม่คุ้นเคย หรือไม่ชอบกินปลาดิบได้มากขึ้น นอกจากนี้ในการทำแคลิฟอร์เนียโรลยังมีการห่อข้าวไว้ด้านนอก โดยโรยด้วยงาหรือไข่ปลาขนาดเล็ก ซึ่งเป็นการปรับเปลี่ยนที่ช่วยให้คนที่ไม่ชินกับสาหร่าย กินได้ง่ายขึ้น ทำให้ซูชิกลายเป็นที่นิยมในวงกว้างและแพร่หลายไปทั่วโลก การเกิดขึ้นของแคลิฟอร์เนียโรลแสดงให้เห็นว่าซูชิสามารถพัฒนาและปรับตัวได้ ตามความต้องการและวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ แม้จะยังคงมีรากฐานจากประเทศญี่ปุ่น แต่วิธีการปรับเปลี่ยนนี้ทำให้ซูชิสามารถเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น และกลายเป็นที่ชื่นชอบไปทั่วโลก นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ซูชิกลายเป็นเทรนด์ใหม่ ในหลายประเทศทั่วโลก มีการดัดแปลงและปรับเปลี่ยนรสชาติ ให้เข้ากับวัฒนธรรมและความชื่นชอบของคนในท้องถิ่น เกิดเป็นฟิวชั่นซูชิที่ผสมผสานวัตถุดิบจากต่างประเทศ กับวิธีการแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่น ซูชิในปัจจุบันกลายเป็นมากกว่าแค่อาหาร มันกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่น สะท้อนให้เห็นถึงการรักษาประเพณี และความใส่ใจในรายละเอียด ซูชิมีความหมายที่มากกว่ารสชาติ แต่มันยังเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา ซูชิได้พัฒนาและแตกแขนงออกไปในหลายรูปแบบ เพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต และความชื่นชอบของผู้คนที่หลากหลาย ตั้งแต่ซูชิขนาดเล็ก ที่เหมาะสำหรับการพกพาไปทานนอกบ้าน ไปจนถึงการทานซูชิในแบบที่เรียกว่า โอมาคาเสะ ซึ่งกลายเป็นที่นิยมมากในร้านซูชิระดับพรีเมียม ซูชิขนาดเล็กและพกพาง่าย ปัจจุบันมีการทำซูชิขนาดเล็กที่ง่ายต่อการพกพา เช่น ซูชิแบบมากิ ที่ห่อสาหร่ายด้านนอก หรือซูชิที่ห่อด้วยข้าวด้านนอก ทำให้สะดวกในการทานในทุกที่ ทั้งในกล่องข้าว หรือในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบของผู้คนในยุคนี้ ส่วนโอมาคาเสะคือรูปแบบการทานซูชิที่มาจากคำภาษาญี่ปุ่นแปลว่า ขอฝากไว้ที่เชฟ ในมื้ออาหารแบบโอมาคาเสะ เชฟจะเป็นผู้ตัดสินใจทั้งหมดว่าจะเสิร์ฟอะไรให้กับลูกค้า ตามความถนัดและความเชี่ยวชาญของเชฟเอง เชฟจะเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่และเหมาะสมที่สุดในแต่ละวัน ซึ่งลูกค้าจะได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ และรสชาติที่แปลกใหม่ในแต่ละคำที่เชฟตั้งใจเตรียมมา โอมาคาเสะจึงไม่ใช่แค่การกินซูชิ แต่ยังเป็นการมอบประสบการณ์ที่เชื่อใจในเชฟ เชฟจะเลือกวัตถุดิบ และวิธีการทำที่ดีที่สุด เพื่อสร้างความประทับใจให้ลูกค้า ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเชฟ และผู้ทาน ทำให้ซูชิกลายเป็นศิลปะ และประสบการณ์ที่ลึกซึ้งมากกว่าการทานอาหาร เมื่อเรามองไปยังอนาคต ซูชิอาจจะยังคงเปลี่ยนแปลงไปตามความนิยม และนวัตกรรมใหม่ๆ แต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ซูชิก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นญี่ปุ่น ที่แสดงถึงความเรียบง่ายละเอียดอ่อน และความลึกซึ้งในรสชาติ และนี่ก็คือเรื่องราวของซูชิ ตั้งแต่การเป็นอาหารหมักดองเพื่อการถนอมอาหาร จนกลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของญี่ปุ่นในปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ นิกิริ มากิ หรือ ซาชิมิ ซูชิทั้งหมดนี้สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ความสร้างสรรค์ และความหลากหลายที่ซูชิได้นำมาสู่โลก หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณมองซูชิในมุมมองที่ลึกซึ้งและกว้างขึ้น และในครั้งต่อไปที่คุณกินซูชิ อย่าลืมที่จะลิ้มรสประวัติศาสตร์อันยาวนาน และความหมายที่ซ่อนอยู่ในข้าวเม็ดเล็กๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ และหากมีความคิดเห็นหรือคำถาม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง เราจะดีใจมากที่ได้พูดคุยกับคุณนะครับ และหากก็มีข้อมูลส่วนไหนที่อาจไม่ถูกต้องหรือคลาดเคลื่อน ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ